ครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่บ้านห้วยบงห้วยบงก็คือตรงที่เขามีกังหันลมผลิตไฟฟ้าเยอะๆนั่นแหละอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ถามว่าเขาทำไมถึงตัดสินใจซื้อ หรือสั่งจ้าง สามหลัง หนึ่ง สอง สาม เพราะเอาบิลมากองรวมกันแล้ว ปิงปองถูกกว่าทั้งระบบ หลังเนี้ย แบบออกมาเป็นปูน คิดแล้วเป็นเงินหกแสนกว่าบาท แต่พอให้ผมมารับเหมาเนี่ยผมรับเหมาเองนะเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นรับเหมาเองบ้างแล้ว เนี่ย แนะนำช่างไปแล้วปวดหัว ผมก็เลยอ้าวรับให้ให้เจ้าของบ้านเขาหาช่างมาแล้วก็ผมมาคุมมา คิว ซี ให้ นะ หลังเนี่ยทั้งของทั้งวัสดุและแรงงานเลยเนี่ย สี่แสนห้าประหยัดไปร่วม สองแสนเขาถึง สั่งให้ผมมาทำให้เขาเนี่ยสามหลัง วิธีคิดอีกแบบนึงเข้าไปในช่อง YouTube ไปดูหลายๆคลิปเลย เอ๊ะแม่สายทำไมถึงสั่ง หมดค่าขนส่งเที่ยวหนึ่งสองหมื่นกว่าทำไมสั่งแม่สายนะเชียงรายนะ อ่าสุไหโกลก เกาะพะงันบ้านสวนตะกล้วยทำไมสั่งทีหนึ่งสิบยี่สิบหลัง เพราะลูกค้าแต่ละรายเนี่ยเขาเอาไปพิสูจน์ทราบกันแล้ว เขาทำสเปคเดียวกันให้ฝรั่งเช่าเนี่ยสี่ของปิงปองเนี่ยหมดไปแค่สี่แสนสองสี่แสนหนึ่ง มียกที่สูงสูงกว้างเจ็ด ลึกหกอะไรประมาณนี้ ก่อนที่จะมาเจอปิงปองเนี่ยเขาได้ใช้ วัสดุอื่นๆทำ ปรากฏว่าเขาหมดไปหลังหนึ่งห้าหกแสน ประหยัดไปร่วมสองแสนต่อหลัง เขาพิสูจน์แล้ว นะ วิธีคิดที่จะตัดสินใจสั่งซื้อ วัสดุผนังหลังคาพื้นกันร้อนปิงปองไปใช้ไปสร้างบ้านแปลงเมืองกันเนี่ย มวลรวมมันเนี่ยไม่ต้องไปคิดเยอะ คิดว่าเอ๊ะเขาอยู่ถึงประเทศมาเลเซียเนี่ยเขาทำไมถึงสั่ง อยู่ถึงพม่าย่างกุ้งอยู่ถึง ลาวสุวรรณเขตโปไอเซโปนอะไรพวกเนี้ยเวียดนงเวียดนามเนี่ย ส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยเขาทำไมถึงสั่ง บ้านเขามีไหมมีแต่มันไม่เหมือนของปิงปองมันไม่สามารถวางคานห่างได้หกเมตรแบบนี้ มันไม่ประหยัดเหล็ก และข้อสำคัญสมการของมันเนี่ยมันมีร่องระบายอากาศทุกแผ่น เนี่ย ทั้งหลังคาทั้งผนัง เวลาแดดส่องแดด ส่องบนหลังคาด้านข้างมันเจอความร้อนมากๆมันมีร่องระบายความร้อนออกจากตัวแผ่นมันเลยทำให้แผ่นเหล็กเนี่ยไม่ดีดไม่ลั่นไม่ดังฝนตกเสียงก็ไม่ดัง มันเลยทำให้วัสดุพวกนี้ทนแล้วก็เย็น เรื่องเย็นเนี่ยการันตีเย็นแน่ๆวิธีคิดอีกวิธีหนึ่ง การสร้างบ้านที่อยู่อาศัยบ้านบ้านแปลงเมืองณปัจจุบันเนี่ย โลกมันเปลี่ยน มาใช้นวัตกรรมที่ผมคิดค้นออกมาและจดสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรไว้เนี่ยแบบนี้เนี่ยขายเข้ามาปีนี้เข้าปีที่สิบแล้ว ปัจจุบันนี้ที่ยังขายได้และยอดไม่ตกเลยเนี่ยก็เพราะว่าสินค้าเนี่ยมันขายตัวมันเอง ลูกค้าเขาใช้แล้วเขาก็แนะนำกันไปแนะนำกันไปแนะนำกันไป เขาปลูกขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาทำไมถึงสั่งต้องสามสี่หลัง นี่ยังยังไม่รวมสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยทั่วประเทศนะ เนี่ยเอาคลิปนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนี่ว่า วิธีคิด เขาคิดกันอย่างนี้ มันถูก แล้วมันประหยัดแล้วมันก็เย็น แล้วมันสินค้ามันไม่เหมือนชาวบ้านเขาโดยที่มันมีร่องระบายอากาศล่างบนนอกในทั้งหมด ถามว่าทฤษฎีนี้ถ้ามันไม่จริงอย่างที่ผมพูดเนี่ยรางรถไฟเนี่ยรุ่นเท่าแขนเนี่ยเขาทำไมถึงเวลาเอารางมาชนกันเนี่ยเขาทำไมไม่ให้รางมาชนกัน ถ้ามันไม่จริง ถนนทำไมต้องตัดจอยแบ่งกัน เพราะเวลานั้นเขากัน มันแตก เสื้อสูบรถมอเตอร์ไซค์ ทำไมไม่ทำเป็นเรียบๆเป็นหม้อหุงข้าวไปซะ ง่ายดี ทำไมต้องทำเป็นซี่เป็นซี่เป็นซี่ เพราะเขาต้องการระบายความร้อนออกจากตัวเครื่อง ปิงปองก็เหมือนกันเนี่ย เวลาโดนแดดมากๆข้างหลังเนี่ย เขาต้องการระบายความร้อนออกจากตัวแผ่นเพื่อให้ข้างในมันเย็นเพิ่มขึ้น และป้องกันการลั่นการมีเสียง แล้วก็ป้องกันการดีดตัวของแผ่นเมทัลชีต มันจะได้ไม่ดีดตัวออกจาก โฟม นี่แหละคือความไม่เหมือน นี่แหละต่างประเทศทำไมถึงต้องมาซื้อปิงปอง เนี่ย อีกอาทิตย์หนึ่งส่งเข้ามาเลเซียอีกสี่ห้าเทรลเลอร์ แล้วผมก็จะตามไปถ่าย ทำมาให้ดู นะเพราะที่ผ่านมาก็ไป เซโปน ไปเวียดนาม ขึ้นเหนือล่องใต้ ตามไปถ่ายมาให้ดู ตั้งแต่ สิบปีที่ผ่านมาเข้าปีนี้เข้าปีที่สิบแล้ว ขอให้คุณลูกค้ามั่นใจว่า สินค้า Make in Thailand ที่เกิดจากความคิดของคนไทยตัวเล็กๆอย่างผม ได้นำสินค้าพวกนี้ส่งออก ส่งไปขายออกนอกประเทศ เอาเงินเข้ามาในประเทศไทยแล้ว และอยู่ในประเทศพวกเราไม่ต้องคิดเยอะ คิดกันเสียง่ายๆเนี่ยแหละว่า เฮ้ย เขาอยู่ถึงพังงานเขาทำไมสั่งวะ อยู่ถึงแม่สายทำไมสั่งวะ อยู่ถึงเชียงของทำไมสั่งวะ คิดง่ายๆแค่นี้พอแล้ว แสดงว่ามันต้องถูก มันต้องดีเขาถึงสั่ง จบแค่นี้เองที่เหลือสั่ง แหมไม่ใช่สร้างบ้านมาหลังนึงเป็นล้านๆ หลังเบ้อเร่อเลย แต่พอถึงหลังคา หากันเข้าไป ของถูกไหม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 หาแต่ของถูกๆไปคุ้มบ้าน คุ้มเมืองได้ยังไงของถูกๆนะ ถูกไหมวิธีคิดน่ะ มันไม่มีของดีราคาถูกในโลกนี้หรอกครับท่านผู้ชม นะฝากไว้ข้อคิดแค่นี้พูดถึงว่าผนังเนี่ยนะครับท่านผู้ชม วิธีทำเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเฟรมอลูมิเนียมพอแกะสติ๊กเกอร์ออกแล้วมันหรูใช้งานเป็นงานพรีเมียมกันมาใช่ไหมฮะเนี่ยแล้วเขาก็เอาเอาผนังเนี่ยเอาผนังปิงปองเนี่ยนะครับเนี่ยสีเนี่ยดูสีหน้าสายสวยไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ยภายในเนี่ยอันนี้เป็นนาโนเนี่ย สีคราม แล้วหลังคาเนี่ยเห็นไหมจากเนี่ยเป็นโน่นมันหกเมตร นะ แล้วระบบการเชื่อมต่อของผนังปิงปอง เป็นระบบลอนมันอมนี่หนึ่งลอน เอาผนังเอาเอาเอาคีบอันเนี้ยมาอมผนังอันเนี้ยหนึ่งลอน เพื่อป้องกันในการช่างในการเขาเอาไปติดตั้งเขาจะได้ติดตั้งง่าย แล้วก็แนบสนิทแบบนี้ น้ำก็ไม่สามารถย้อนเข้าไปได้ ไม่ใช่ว่าฝั่งนี้นี่เกี่ยว ฝั่งนู้นไม่เกี่ยว ฝั่งนู้นเกี่ยว ฝั่งนี้ไม่เกี่ยว งุ้มง้ำงุ้มง้ำอยู่อย่างเงี้ย แต่อันนี้ปรับตัดปัญหาเรื่องการปรับ value ของระบบของการเข้าไปแนบ เพราะปรับ value ตรงเนี้ยได้ ตลอดช่างชอบในการติดตั้งเพราะมันง่ายเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันอมกันต้องเนี่ยอมกันต้องห้าเซนหกเซนเนี่ยมันอมกันเข้าไปเนี่ยเอาอีแผ่นเนี้ย เสียบเข้าไปในนี้มันเลยอมใช่ไหม แต่ปัญหาเรื่องโอ้พอทำไปแล้วมันไม่ได้ดิ่งทำไง ปรับได้ช่างชอบไม่มีปัญหาเรื่องการติดตั้งเรื่องการน้ำไหลย้อนเข้าใช่ไหมฮะแล้วเราก็เย็บรีเบตติดกับเฟรมอลูมิเนียมตรงรอยต่อของแผ่น แต่ละแผ่นล่างบนแค่นั้นแหละก็จบแล้ว ตัดปัญหาเรื่อง เกี่ยวไม่เกี่ยวล็อกไม่ล็อก ไม่เกี่ยวกัน อันนี้ของผมยังไงมันก็ล็อกยังไงมันก็อมยังไงมันก็เกี่ยวกันเพราะมันเผื่อ value ไว้ต้องห้าเซนเห็นไหมเนี่ยห้าเซนเลยหกเซนด้วยเนี่ยหกเซนด้วยใช่ไหม นี่อันเนี้ยล็อกบีบปั๊บ แล้วก็สำคัญเห็นเป็นริ้วๆเนี่ย มันเป็นร่องระบายอากาศ แสงแดดมากระทบ มันก็ระบายตัวความร้อนออกจากตัวมันเอง ครับเรามาดู พื้นปิงปองเป็นยังไงวิธีติดตั้ง อันนี้คือแผ่น หนาหกเซนโฟมสองปอนด์วิธีติดตั้งก็คือเอาไอ้เจ้าแผ่นเนี้ยเห็นไหมฮะเนี่ย มันมีปีกด้านบนเอามาประกบลงตรงนี้ อีแผ่นนี้มันก็มีปีกด้านล่างเห็นไหมฮะเนี่ย เอามาประกบแต่ก่อนจะประกบ เอา กาวตะปูฉีด ฉีดเป็นเส้นตรงไปแล้วเอานี้มาประกบปั๊ม กาวมันแข็งมันติดกันพอมันติดกันเสร็จปุ๊บเข้ากับผืน พื้นเนี่ยผืนพื้นเนี่ยผืนใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันเป็นผืนใหญ่มันก็เลยกลายเป็นสเตย์ไปในตัว เพิ่มความแข็งแรงและไม่ให้บ้านเนี่ยโยกและย้วยได้ ลมพัดมากระโชกกระชากก็จะได้ไม่ปลิวไม่อะไร หลังคาก็เช่นเดียวกันจากโน้นจากนี่นะไปถึงโน่นหกเมตรเราก็เอามาเรียงซ้อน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 กัน ข้างล่างต้องเย็บรีเวตติดกันเพื่อให้ผืนหลังคาทั้งผืนเป็นชิ้นเดียวกันให้ได้ มันจะได้แข็งแรงและทำเป็นสเตย์ไปในตัวไม่ให้บ้านโยกย้วยและปลิว และก็พื้นหลังจากติดตั้งเสร็จก็เอาตัว flashing เนี่ยปิด ไม่ให้เห็นโฟม แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเอาผนังมาเฟรมอลูมิเนียมมาแปะทับตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านล่างว่าคานห่างกี่เมตร เห็นไหม คานเนี่ยห่างสองเมตร เนี่ยสองสองสองเป็นหก เนี่ย รับน้ำหนักได้หกร้อยกิโล โอเค